ពនកោសៅជីពីផលរបស់របស់ខ្មែរ

บอกให้เ้นต้นนเสือขาวเนี่ยเชื่อง่ายจริงเออนี่ไม่สงสารสคร่สงสานพวกเลนปีโคละกระรูดก <c oughs> ็แล้วไงวิโคแลนะ้ <c oughs> วไง